หวัดดีจ้า พ้อกับยายแอนอีกแล้วจ้า ยายแอน ยายแอน พี่น้อง เฮ็ดงานแล้วเหรอจ้า มื้อนี้วันเสาร์เนาะ งานบ่ค่อยหลาย เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว มีเจ้าหนึ่งยังเอางานมาส่งบ่เบิด โทรไปหาเพิ่นว่าวันอังคารเด้อ ของค่อยสิมาพะนะ ก็เลยว่ากินข้าวเที่ยงแล้วสิทำความสะอาดพี่น้อง สิทำความสะอาดจักร 어디 가요?
복권 사고 담배 사고.
กินข้าวอิ่มแล้วสิไปซื้อยาสูบพะนะ พ่อใหญ่ซ่อนก็ได้พี่น้อง ยากนำยาสูบ ไปซื้อยาสูบก่อนว่าซั่น เกาหลีโรคก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โคโรนามาอีกรอบสอง มื้อวานนี่เนาะ ว่า 600 กว่าหน่อยๆ พี่น้อง ติดโคโรนา 600 กว่าว่าซั่น แล้วบัดนี้ร้านอาหารบ่ ร้านอาหาร ร้านค้าต่างๆ ก็สิ 3 ทุ่มก็สิปิดอีกแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มปิดทำการอีกแล้ว พ่อใหญ่ซ่อนว่า ร้านกาแฟ ร้านขนมปัง ทุกอย่างทุกร้านล่ะพี่น้อง ร้านค้าขายต่างๆ 3 ทุ่มให้ปิดทำการว่าซั่น เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โรคก็ได้ เป็นตาหน่ายแท้พี่น้อง ทางหมู่เจ้าเป็นบ่ ทางประเทศอื่นๆ มันยังสถิติเพิ่มอยู่บ่จ้า เรื่องโรค เกาหลีเพิ่นว่าโคโรนาเนาะ หมู่เฮาบ้านเฮาเพิ่นว่าโควิดเนาะจ้าพี่น้อง มารอบสอง คันผู้ใดบ่ใส่แนวปิดหน้านั่น ก็สิมีค่าปรับจ้า 100,000 วอนจ้าพี่น้อง คันผู้ใดบ่ใส่แมสปิดปากปิดจมูกนั่นแหม ยายแอนก็บ่ค่อยย้านแล้วล่ะ คันบ่อันนี้อีหลีมันก็คือสิบ่ติดดอกเนาะพี่น้อง บ่โชคร้ายอีหลีก็คือสิบ่ติดดอก เพราะว่าเฮาระวังเนาะ แล้วก็บ่ไปไสนั่นแหมจ้า ก็ไปแต่บ้านแล้วก็มาเฮ็ดงานเนาะ คันแม่นไปอีกก็แม่นไปกินอาหารนำร้านเนาะจ้าเนาะ คันไปกินกันมื้อวานนี่ก็ไปเด้จ้า เลิกงานน่ะ เลิกงานมื้อวานนี่ก็ไปกินข้าวอยู่ร้าน เขาเจ้าก็ให้เซ็นชื่อเนาะ เซ็นชื่อ เซ็นให้เบอร์โทรไว้แหม บาดเทื่อเกิดว่ามีผู้ใดติดโรคติดหยัง เพิ่นก็สิติดต่อมาน่ะจ้า เขียนชื่อเขียนหยังไว้ ยามใดมันสิเซาพี่น้องเอ้ย โรคภัยก็ได้ หาลางมื้อคิดอยากไปบ้านเนาะจ้า คิดอยากกลับไทย คือแต่เก่าเฮาหั่นแหม คันว่าสิอยากไปว่าซั่นก็ซื้อตั๋วซะแล้วก็ได้ไปโลดเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น ตั้งแต่ไปส่งของไปรษณีย์เพิ่นก็ว่า ให้คิดไว้เป็นเดือนเด้อพะนะ ใช้เวลาเป็นเดือนว่าซั่นพี่น้องปกติก็อาทิตย์เดียวเนาะสิฮอด บาดนี้ใช้เวลา เป็นเดือนเด้อพะนะ อ๋ออีหยังก็ยากหมดเนาะจ้า งานก็บ่ค่อยมีเด้พี่น้อง โรงงานอื่นๆเพิ่นก็โทรมาถามมีงานบ่ทางพุ่นว่าซั่น มื้อวานนี่พ่อใหญ่หนึ่งก็เข้ามาเอาอัน หมู่เจ้าคือได้เฮ็ดงานตลอดบัดอันเฮาหมู่ข่อยคือบ่มีว่าซั่นหรือว่ามันสิเป็นช่วงอันใกล้สิ้นปีก็บ่จักเนาะจ้า ก็บ่ค่อยมีงานโรงงานใดก็ได้ ของยายแอนน่ะมันไคแหน่อยู่พอได้ เฮ็ดอัน อีหลากอีเลียไปอยู่นั่นแหมจ้าพอได้เฮ็ดนิดๆหน่อยๆไปยากแหน่ พอได้เฮ็ดแหน่ไปจั่งซี้ล่ะ ช่วงว่างหันนั่นจั่งค่อยยากอยู่ช่วงว่างหันน่ะหลาย อันยากยายแอนนั่นคือว่าหลายหั่นล่ะจ้า ยายแอนก็เว้าบ่ถูกเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย เกาหลีหนาวแล้วจ้าหนาวคัก อากาศหนาวมาผิวพรรณก็แห้งก็เหี่ยวยายแอนแฮ่งเป็นคนขี้คร้านทาเนาะ ขี้คร้านทาครีมทาหยังนั่นแหมพี่น้องเหี่ยวเมาเต้าอยู่ผิวก็ได้เป็นตาหน่าย คันแม่นซัวว่าอยู่เมืองไทยนี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้ผิวยายแอนมันเป็นคนขี้คร้านทา ขี้คร้านรักษา มีหมดแล้วแนวทาแห่งนั้นแห่งบ่ทาแหมพี่น้องสร้างเปลี่ยนได้ยายแอนนะ เป็นคนขี้คร้านทาจ้า ขี้คร้านทาคันอาบน้ำว่าซั่นทาเดียวก็ออกมาแล้วพ่อใหญ่ซ้อนว่าโอ้ยอาบน้ำได้มาแล้ว <laughs> เอาสิอยู่หยังโดนเนาะ เลี้ยวแล้วไปอยู่อิหยังโดนว่าซั่นดอกเป้าอาบเป้าแล้วว่าซั่นดอก สัพเพเหระเด้อจ้าพี่น้อง ยายแอนก็ได้เม้ามอยกับยายแอนเนาะจ้าเนาะเม้ามอยกับยายแอนบ่ได้เห็นก็คิดฮอดคือเก่านั่นล่ะจ้าคิดฮอดหมู่คือเก่าหั่นล่ะ มาเว้ามาจอย มาเสนอหน้าจักหน่อยอาทิตย์ละเที่ย <laughs> เสนอหน้าหาหมู่เนาะจ้า <laughs> อีกจักหน่อยพ่อใหญ่ซ่อนไปซื้อยาสูบมาก็สิมาทำความสะอาดจักทำความสะอาดแล้วก็สิเมียบ้านท่อนตัวพี่น้อง ไปบ้านท่อนตัวมื้อนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่5ก็แม่นบ้านเฮาก็เป็นวันพ่อเนาะจ้าเนาะ วันพ่อแห่งชาติ เมืองไทยเฮาก็ได้อ้าวอีพ่ออีแม่ก็ได้วันใดบ่เป็นวันใดบ่ว่าสิวันที่5เดือนใดอันปีใดก็ สำคัญคือเก่าล่ะเนาะจ้าสำคัญคือเก่าล่ะอันอีพ่ออีแม่เฮาก็ได้ ตั้งมอกจอกอยู่คือเก่าฮักคือเก่านั่นล่ะเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย เนาะจ้า <laughs> คือกันหมดล่ะลูกเต้าเล่าหลานผู้ใดก็ได้ มื้อใดมื้อใดก็สำคัญคือเก่าล่ะคุณบิดรมารดาเนาะจ้าเนาะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงแข็งแรงอยู่นำลูกนำเต้าตลอดไป เนาะจ้าพี่น้อง คิดฮอดหมู่คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ยายแอนเสนอหน้ามาสวัสดี สวัสดีพี่น้องเนาะจ้าเนาะสวัสดีเพื่อนๆของเฮาสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ยายแอนมาทักทายเนาะจ้าเนาะ ซ้ำนี่ละจ้า พ้อกันซ้ำนี่ละ ค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะฝากวิดีโอของยายแอนไว้ซ้ำนี่ซะก่อนโดนๆโดนๆเนาะช่วงนี้ก็ได้คันมีเวลาก็จะเสียน ค่อยพ้อกันเนาะจ้าเนาะ โชคดีเด้อจ้า